สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรใน อี พี นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นมาแนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรทุกๆคนแล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองด้วยนะคะ ไมค์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ไมค์มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ อยากจะดูดวงส่วนตัวไมค์มีทั้งส่วนลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งแพ็กเกจแบบพิมพ์ตอบและโทรไลน์นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามค่าครูรายละเอียดต่างๆ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆ ใต้ช่องคอมเมนต์ที่ไมค์ปักหมุดไว้บนสุดได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่ดีกว่านะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณคือชาวธาตุดินนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรก เจ็ดถ้วยค่ะ คิงถือถ้วยนะคะ สิบถ้วยค่ะ และเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คุณน่าจะอืม เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะพัฒนา นะคะ ไปได้นะคะ คุณและเขาทั้งคู่ต่างมองอนาคต ครอบครัวนะ อยากจะแต่งงานแล้ว อยากจะมีลูกแล้วนะคะ บางคนแต่งงานกันแล้ว แล้วก็ มีข่าวดีนะคะ อืม มีข่าวดีเนาะ ก็มีลูก มีบุตรนะคะ มีพยานรักแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม มองไปถึงอนาคตร่วมกันนะคะ อย่าง มีความสุขเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นนะคะ บางคนถ้าหากว่าใครยังไม่ได้แต่งงานเนาะ ก็อาจจะเป็นการมองอนาคต วางแผนอนาคตร่วมกันว่าเราจะแต่งงานเมื่อไหร่นะคะ เราจะมีลูกด้วยกันกี่คนนะคะ เราจะใช้ชีวิตครอบครัวกันแบบไหน เราจะมีความสุขกันมากขนาดไหนนะคะ เป็นการวางแผนนะคะ มองถึงอนาคตข้างหน้านั่นเองนะคะ บางคนก็ได้ในอดีตที่ผ่านมาเนาะ ได้ ได้ ได้รู้จักญาติผู้ใหญ่ของ กันและกันด้วยนะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ความสัมพันธ์คืบหน้าพัฒนาไปได้ด้วยดีนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบานะ ไม่รบกวนเร่งโวลุ่มเสียงให้ดังขึ้น หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยนะคะ ก็จะทำให้ได้รับชมนะคะ รับฟังได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ สิบเหรียญนะคะ Tower ค่ะ และเป็นไพ่เก้าถ้วยนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็ความสัมพันธ์ยังคงเป็นไปได้ตามครรลองของธรรมตามขั้นตามระยะเวลาตามลำดับที่มันควรจะเป็น แต่เมื่อมีไพ่ Tower ขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงนะ เพราะว่าในที่นี้นะคะ ครอบครัวของแต่ละฝ่ายเข้ามามีอิทธิพลในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้นะคะ เหมือนกับว่า ครอบครัวฉัน ครอบครัวเธออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้มีมีร้ายแรงอะไร เพราะว่า ไพ่สรุปก็ยังเป็นไพ่ของเก้าถ้วยนะคะ ก็ยังเป็นไพ่ของความรู้สึกที่เกือบจะเต็มนะคะ นะ อาจจะมี เอ่อ เขาเรียกว่าความไม่เข้าใจกันบ้างบางอย่างที่สามารถที่จะควบคุมแล้วก็ กลับมานะคะตบตบความสัมพันธ์กลับมาให้อยู่ในครรลองที่มันควรจะเป็นได้นะคะแต่ว่าที่บอกว่าอยากจะให้ระมัดระวังก็อาจจะเป็นตรรกะตัวตนนะคะของฉันของเธออะไรประมาณนี้นะคะที่อาจจะทำให้เกิดความ ไม่พออกพอใจกันสักนิดนึงแต่ก็ยังสามารถที่จะ คบกันต่อไปได้ไม่ได้ร้ายแรงอะไรตามหน้าไพ่นะคะก็ถ้าหากว่าคุณและเขาเนี่ยนะคะสามารถที่จะปรับ อารมณ์นะคะปรับตัวปรับความรู้สึกแล้วก็จูนเข้าหากันได้มันก็ไม่มีปัญหานั่นเองนะคะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เราเราคบกันเราคบกันสองคนนะเนาะเราไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือ คือถ้าหากว่าคบกันแล้วอะค่ะใช่ครอบครัวคนรอบข้างเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินหน้าหรือว่าถอยหลังแต่ว่าสุดท้ายแล้วความเข้าใจของคนทั้งคู่ก็สำคัญมากกว่าเป็นที่หนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ แปด ดาบค่ะ หกถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ แปด ดาบนะคะเอ้ยเป็นไพ่หกดาบนะคะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรืออาจจะเป็น ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะหมายรู้สึกว่าในอนาคตถ้าหากว่า คุณและเขายังยังยึด ว่าครอบครัวของฉันครอบครัวของเธอนะคะยัง ยังมีเขาเรียกว่าตรรกะเหตุผลตัวตนตัวกูของกูอะไรประมาณนี้นะคะก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงได้ นะคะถึงแม้ว่า จะรักๆเลิกๆจะมีปัญหากันบ้างทะเลาะกันบ้าง คืนดีกันบ้างอะไรเงี้ยถ้าหากว่าปัญหานี้มันมันยังสะสมนะคะไม่เคลียร์นะคะมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นบั่นทอนแล้วก็แย่ลงจนอาจจะถึงขั้นอยากที่จะหันหลังให้กันเลยก็ได้ นะคะดังนั้นต้องเคลียร์นะต้องเคลียร์ในเรื่องราวของครอบครัวเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่มากๆนะคะ มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเป็นเป็น เป็นเรื่องที่อ่อนไหวมากๆดังนั้นคุณต้องเคลียร์กับครอบครัวของแต่ละฝ่าย ให้ดีแล้วก็ คุยกันให้ดีให้เคลียร์ให้มากกับความสัมพันธ์ของคนสองคนนั่นเองนะคะอืมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำในเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ คำแนะนำใบแรก Justice หนึ่งไม้อ่าขอโทษค่ะหนึ่งดาบนะคะ หนึ่งถ้วย และเป็นไพ่สองไม้เท้าค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรไพ่ทาโร่แนะนำว่าอย่าเอาอารมณ์เข้ามาตัดสินปัญหานะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องมีตรรกะเหตุผลนะคะ แต่เหตุผลของคุณต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยที่มันสามารถที่จะ จับต้องได้ นะคะ เจอกันคนละครึ่งทางไม่ใช้อารมณ์เข้ามาตัดสินปัญหานะคะ ไม่ใช้ตรรกะเหตุผลของใครของมัน ต้องเป็นส่วนรวมของคนทั้งคู่เท่านั้นนะคะ แล้วก็รู้จักที่จะเอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยนะคะ การที่เราจะมองอนาคตร่วมกัน ต้องแชร์ทั้งความคิดความรู้สึก ความทุกข์ความสุข นะคะ ให้แก่กัน อืมพยายามเข้าใจ พยายามมีน้ำอกน้ำใจให้แก่กันนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะได้เดินไปข้างหน้า จะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์มาสอบถามค่าครู หรือดูรายละเอียดต่างๆใต้ช่องคอมเมนต์ที่แม่ปักหมุดไว้บนสุดนะคะแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ